ฮิฮิไอพี่รุจทำให้ดูดิทำให้น้องๆดูหน่อย
ทำได้ไหมครับ
อ่ะดูพี่รุจนะครับน้องๆครับ
อ่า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 
อ่ะหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน เฮ้ยไม่ใส่ไม้ด้วยอ่ะใส่ใส่ไม้ด้วยดิเอาเสียงใส่ไม้ด้วยอ่ะ
อะไรวะ อ๋อต้องมีใส่ไม้ด้วยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใส่ไม้แล้วมันจะเห็นฟันได้ยังไงอ่ะ
น้องๆดูนะครับอ่ะ ก็เอาให้เห็นดิพี่
อ่าอ่าโอเค
หากว่าเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน
มันดูเป็น พี่ว่ามันดูเป็นม้ามันดูเป็นม้ามากกว่า
พี่รุจ คือ คือพี่รุจก็ทำให้มันมีจังหวะดิ เมื่อกี้พี่รุจแบบเร่งจังหวะมากอ่ะ
เป็นคนเร็วเป็นคนเร็ว
ฮะ เดี๋ยวเราทดสอบกันนะครับน้องๆครับเดี๋ยวฮะ
เดี๋ยวให้ให้นี่คนนี้ทำให้ดูดีกว่าอ่ะ
อ่า หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพัน
โทษนะครับ
ไอ้หว่าเมื่อกี้เห็นตัวอย่างแล้วเจ็บปากมากเลยโอเคครับน้องๆครับเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะฮะพร้อมนะครับพร้อมไหม
ให้น้องทำบ้างดีกว่า
อ่ะ หนึ่งสองสามหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันพลัน ไอ้นี่มีเสียงด้วย
อนาคตน้องๆจะกลายเป็นม้าทุกคนเลย
ไม่เวลาเราเรียกความพร้อมก็ปรบมือแล้วก็มียิงฟันไงมีสองอย่างใช่ไหม
นะครับ อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นทำสองอย่างพร้อมกัน
เออ
ตบมือด้วยยิงฟันด้วยแล้วทำเสียงด้วย
โอ้ อ่า
โอเคอ่ะเดี๋ยวให้แคนทำให้ดูนะครับ
อ้าวพี่รุ้ไม่ค่อยดูพี่รุ้คิดเลย
แล้วทำไมต้องเป็นผมเอานี่ดีกว่า
อ่ะ
ไหนไหนไหนมาทำให้หน่อย
<laughs> เอาไงนะ
อ่ะ ตบปรบมือด้วยนะฮะยิงฟันด้วยทำเสียงด้วยนะครับอ่ะพร้อม
อ่า
one two
แล้วเราจะสั่งว่าไงอ่ะ
ก็นี่ไงก็หาพวกเราสวัสดิ์นั่นแหละลุยเลย
อ๋อ หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพัน
เออ
หากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพันเออเงี้ยเงี้ยเออ
ดู
อ่า
ดูเป็นคนดูเป็นคนบ้าไม่รู้นะ
น้องๆพร้อมไหมครับ
อ่ะโอเค
อ่ะโอเคหากพวกเรากำลังสบายจงยิงฟันปรบมือพัน โอ้ยเข้าใจด้วยเออ
เออเออเออ
อ่าอันนี้แหละครับ
เอานะแสดงว่าทุกคนพร้อมแล้ว
ทุกคนพร้อมแล้วครับ
งั้นเราจัดเพลงสนุกสนุกอีกหนึ่งเพลง
ใช่ครับ
นะครับมา